สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะมา mark จุดในการเจาะห่วงนะครับเออในการเจาะเจาะห่วงเพื่อที่จะไปเจียแต่งนะครับ ผมเคยนำเสนอในคลิปหนึ่งก็คือว่าปีกมันนี้ครับ พวกนี้อันนี้คือผมทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอา ไอ้ครีมเราเนี่ยบีบก่อนนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ได้เอาไปเรื่อยนะครับ ผมจะเจียเลยนะครับ ผมจะเจียเลย นะครับ ก็เลย ไม่จำเป็นต้อง เอาไว้นะครับ อันเนี้ย นะครับ ผมหนีบอย่างนี้นะครับ คือคือผมถนัดในการเจียมากกว่าที่จะใช้เลื่อยนะครับ ผมก็จะทำแคบๆแล้วก็ไปเจียอีกนิดเดียวก็ก็จบนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเจีย ผมก็จะบีบพวกนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นภาระอยู่นะครับ ถ้าเราทิ้งไว้มันไม่จำเป็นต้องเอาไปเจียนะครับ เราบีบออกก่อน นะครับ เราบีบออกเลยนะครับ มันไม่เป็นไรหรอกครับ คือคือประหยัดเวลาลงได้เยอะเลยนะครับ การบีบพวกนี้ทิ้งนะครับ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องที่ หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าจุดนี้มัน ทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็ ลดฝุ่นลงได้เยอะนะครับนะครับ ตัวปีกมันเนี่ย เอา เอาครีมเรา หนีบออกเลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะเล็กๆแล้วก็ไปเจียอยู่ นิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย เพราะว่าผมทำขอบไม่ใหญ่นะครับ ผมทำขอบไม่ใหญ่ ผมเผื่อไว้เจียแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการของผมนั้นค่อนข้างจะ คือผมไม่ถนัดในการ ผมจะไม่ถนัดในการ แต่งแล้วค่อยเจาะรูนะครับ ผมจะถนัดในการเจาะรูแล้วค่อยแต่งนะครับ วิธีการในการเจาะรูให้มันตรงของผมนะครับ ก็คือว่าผมก็จะใช้ปากกานี่นะครับ จุดไว้ก่อนนะครับ จุด จุดลงอย่างนี้นะครับ จุดลงนิดเดียวแล้วก็มาเล็งข้างหลังด้วยนะครับ ว่า ด้านหลังตรงไหมนะครับ ถ้าตรงเราก็ย้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ทำอย่างนี้จุดไว้ก่อนนะครับ ก็คือจุดแรกก็คือ mark ลงเฉยๆนะครับ mark ดูก่อนแล้วก็เล็งข้างหลังนะครับ ว่าข้างหน้าข้างหลังนั้นมันตรงจั่วด้วยกันไหมนะครับ จุดไว้ ถ้าหากว่ามันตรงเราก็ ใช้ได้เลยนะครับ จุดอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือสูตรผมนะ คนอื่นทำอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ผมก็จุดไว้แบบนี้นะครับ ผมก็จะจุดไว้ เพราะว่าผม ขี้เกียจที่จะพลาดนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ mark ก่อนไม่เล็งดีๆก่อนแล้ว เราไปเจาะเลยมัน ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะไม่ตรงเนี่ยไอ้ที่ทำมาทั้งหมดนี่เสียเลยนะครับ เราเสียเวลานิดเดียวในการ mark จุดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจุดไว้หมดแล้วนะครับ ผมจุดไว้หมดแล้ว ทีนี้ผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ เป็นมันเป็น ตะไบที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็จะทำเป็นตัวแหลมๆไว้เพื่อที่จะจะมาร์กนะครับจะจิ้มลงไปตรงที่เราจุดนี่แหละครับเพื่อที่จะ นำร่องสว่านนะครับไม่ให้มัน ไม่ให้มันเป๋นะครับนะครับเราทำเป็นรูอย่างนี้เวลาเรา ใช้สว่านเจาะลงไปมันก็จะไม่ไปไหนนะครับมันก็จะตรงนะครับ นะครับ คืออันนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจาะพลาดเนี่ยนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็จะเอาชัวร์ไว้ก่อนคือจะทำอย่างนี้นะครับส่วนใครที่ชำนาญแล้วนะครับสายตาดีๆเล็ง เจาะได้เลยก็อีกเรื่องนึงนะครับ ไม่มีปัญหานะแล้วแต่นะครับ แต่ผมเนี่ยจะผมจะเน้นมากตรงนี้ว่าผมเคยพลาดบ่อยนะครับ ผมเคยพลาดบ่อยคือเจาะแล้วมันไม่ตรงนะครับ ก็เลยกัน นะครับผมก็จะเจาะอย่างนี้นะครับเจาะ แล้วก็ใช้ ผมจะมีวงเวียนที่ทำมาพิเศษนะครับในการทำหัว นะครับในการทำหัวก็คือวง ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ผมก็ทำเอาเองนะครับ อันนี้พระองค์เล็กเราก็ทำหัวไม่ใหญ่นะครับทำหัวเล็ก เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเจาะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเจาะนะครับเดี๋ยวผมเจาะเสร็จแล้วผมจะมาทำวงเวียนแต่ว่าผมจะหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูครับ อ่าทีนี้ผมจะเอาตัวอย่างที่เป็นองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับ ก็คือเราเจาะรูแล้วใช่ไหมครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวงเวียนทำเอาเองนะครับ เอามาหมุนเพื่อให้เรารู้ระดับนะครับ เพื่อให้เรารู้ระดับ ที่จะเราจะทำหัวนะครับ จะทำหูกลมหูบัวก็ทำทำมาร์กจุดไว้ก่อนนะครับทำงี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ในการเจียนะครับ ในการเจีย นี่นะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับแค่นี้นะครับ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูสามอันนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการทำงานทีนี้ผมก็จะเอาไปเจียแล้วก็แต่งนะครับ วันนี้ก็มีมา เพิ่มตะกี้สององค์นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยทำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ